สวัสดียามเช้านะคะทุกคนเช้านี้อาจารย์พามาทานอาหารเช้าแบบ healthy healthy เลยนะคะ ทานแบบเนี้ยชีวิตดีขึ้นแน่นอน ร่างกายแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะ อาจารย์จะหมุนทำไมนะคะ กูรูที่ทำคลิปเขาบอกว่าทำคลิปวิดีโออย่าถ่ายนิ่งๆนะคะ อาจารย์ก็เลยต้องหมุนเอาไปดูกันค่ะ และนี่นะคะก็คืออาหารของเรานะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างทุกคนไปดูนะคะ จานนี้มีอะไร มีมะนาวค่ะ นี่มะนาวหั่นทานทั้งเปลือกนะคะ มีกล้วยหำๆนึ่งนะคะ มีอะไรคะ มีกระเทียมค่ะ มีหอมแดงค่ะ หยิบหยิบ มีหอมแดงนะคะ มีพริกขี้หนูค่ะ นี่พริกขี้หนูไม่ต้องหยิบนะ มีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไฮไลท์ปรืดนี่ค่ะ ใบชะพูข้างบ้านนะคะ ดกมาก ฝนตกและดกมากค่ะ ก็เลยต้องจัดการเลยนะคะ ใบชะพูเนี่ยสำหรับใครที่เลือดไม่ดีนะคะ เลือดเหนียวเลือดหนืดเลือดข้นนะคะ หรือเลือดจางมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดนะคะ อาจารย์แนะนำนะทานใบชะพูนะคะ แล้วก็นี่คือน้ำเมี่ยงของเรา น้ำเมี่ยงของเรา สูตรน้ำเมี่ยงนะคะ ใครอยากรู้ก็ถามมาแล้วกันนะคะ และเราก็จะรับประทานอาหารเช้านี้นะคะ มีครบนะคะ กลุ่มโปรตีนก็มีนี่ไงคะไข่นะคะ ไข่ดาวน้ำมันเมล็ดในปาล์มนะคะสองอย่างที่อาจารย์ใช้คือถ้าไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวก็น้ำมันเมล็ดในปาล์มทุกคนดูนะจินตนาการนะมันจะออกมาเป็นอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวทำท่าให้ดูนะคะ ก่อนที่จะทานอะไรทั้งหมดนะคะ เช้ามาต้องสิ่งนี้ก่อนเลยค่ะทุกคน เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรเทพาดลเพื่อทำให้เลือดสะอาด นอกจากทำให้เลือดสะอาดแล้วนะคะ ยังทำให้หลอดเลือดสะอาดด้วยนะคะ เพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อรา เหมาะกับทุกคนเลยนะคะ ตื่นเช้ามา1แก้ว แล้วก็ก่อนนอน1แก้วนะคะ ไม่ได้แก้วใหญ่นะนี่ค่ะ เป๊กเสาเป๊กแล้งเป๊กนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตาม รับรองแข็งแรง มาดูอาหารนะคะ ว่าอาจารย์จะพาไปทานอาหารแบบไหนอย่างไร ทานอาหารเป็นยาค่ะ ดีกว่าทานยาเป็นอาหารจริงไหมคะ ไปดูกันนะคะอ๋อลืมบอกไปของอาจารย์มี2ขนาดขวดเล็กกับขวดใหญ่แบบนี้นะคะ มี2ขนาดเลยนะ ขวดเล็กกับขวดใหญ่ ใครสนใจก็ทักมา เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตนะคะ วิธีการรับประทานนะ ช่วยตั้งชื่อเมนูหน่อยค่ะ อาจารย์เองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะตั้งชื่อเมนูว่าอะไร ก็คืออยากทานแบบเนี้ยนะคะ อยากทานแบบเนี้ยเราก็ทำทานนะคะ เนี่ย มันต้องเป็นเมี่ยงแหละนะคะ <laughs> เพราะหน้าตาเขาคือเมี่ยง นี่ค่ะ นี่ กล้วยไปหนึ่งชิ้น แครอท นี่ หน้าตาสวย สวยงาม ใส่น้ำเมี่ยงไป ใส่น้ำเมี่ยงไป ห่อค่ะ ห่อแล้วนะทำอะไรอะห่อแล้วก็ทานเลย อร่อย